It is true to say there's no love lost between these two sides, Real Madrid and Barcelona.
วันนี้พบกับ เกม ลาลิกาสเปน เรอัลมาดริด
And today they find themselves on a collision course here at the Bernabeu.
พบบาร์เซโล นา ศึกเอลกลาซิโก้ครับ
I'm Derek Rae in the commentary position.
เกม FIFA ยี่สิบสอง
Sitting alongside me, ready to provide expert analysis, is Stuart Robson. Stuart, it's a privilege to be here.
Well, it certainly is, Derek.
ยิ่ง ใหญ่ ครับ
This is a bitter rivalry between two of Europe's best, and I just can't wait for this one. It should be an absolute classic.
คาริมเบนเซม่าครับ กองหน้าของเรอัลมาดริด โค้ชของบาร์เซโลนาคนปัจจุบันครับ ชาบีเอนันเดส จับมือกันครับเตรียมประจำที่
And the starting players for Real Madrid.
ผู้รักษาประตูทีบู
Thibaut Courtois is the keeper of choice.
กุกตัว
Toni Kroos starts with Casemiro in the centre of the pitch.
มีเมน ดี้ อาราบา มิลิเตา บาสเกต
And the main goal-scoring threat provided today by Karim Benzema.
โทนี่โค้ช กาเซมิโร่โมดิต ก็เกมลุกครับ เวนิซิอุส จูเนียร์ เบนเซม่า แล้วก็ อ่านไม่ทัน
And the Barcelona shape looks like this.
อันนี้ฝั่งบาร์เซ
Marc-Andre ter Stegen starts in goal.
โลนาครับ
Frenkie de Jong plays with Sergio Busquets in central midfield. And the main threat in attack today should be Pierre-Emerick Aubameyang.
โอบาเมยองตาโอเล่ก็เดปาย ย้ายมาจากอาร์เซนอล บาร์เซโลนาเคลียร์ ก่อนครับจังหวะ
A match to look forward to.
นี้
Barcelona kick off.
อยู่ที่ ตาโอเล่ฮะ โอ้โห สปีด โอ้ไม่ไม่
Plenty of room in the wide area.
ไป มาดริดต้องแย่งแล้วครับจังหวะนี้
But ultimately up a cul-de-sac.
แย่งมาแล้วแล้วก็เสียคืน โอ้ย
And Aubameyang making the move with the ball at his feet. What's he going to do next?
บาร์เซโลนาครับคุมเกมมาตอนนี้ โอ้โห มาดริด
Aubameyang.
เอา มาดริดแย่งคืนแล้วฮะ
And he stopped them in their tracks.
เอาแล้วครับ ต่อเกมขึ้นมา คาริมเบนเซม่าจะให้ใครครับ
Well, the pass not finding its target.
โอ้ ติดแล้ว โดนบาซ่าแย่งไป ไปที่ตาโอเล่อีกแล้ว
Adama. Now with De Jong.
เดยอง โดนแย่งแล้วก็โดนแย่งเหมือนกัน โอ้โหบาซามาดูครับไม่ ตรงกรอบ
Well, he missed the target and then some. Wide it went.
เปดี้ ไม่ตรงกรอบ เป็นลูกเตะจากปากประตูครับ ทิโบกุกตัว มิลิเตา บาเกต
Lucas Vasquez.
มาให้มิลิเตา กาเซมิโล
Now Casemiro.
เบนเซม่าครับ
Modric.
โมดริช
Now with Benzema.
เบนเซม่าอีกต่อเกมขึ้นมาครับมาดริด
Kroos.
โทนี่โคสแล้วก็เบนเซม่าเอา มา ให้
Moving the ball neatly enough.
โรดิโก้
Just looking for that decisive pass.
เปิดมา
Benzema in the middle.
โดนหม่ง ทิ้ง
Comes to nothing in the end.
เกมที่ตึงๆนะ ไปที่เดยองแล้วฮะ
Frenkie de Jong. Garcia.
โอ้โหบาซ่า ตอนนี้บาซ่าโอ้โห โดนแย่งแล้วครับเอาแล้วครับมาดริด
An effective challenge.
โทนี่โคส
Kroos.
เอาแล้วครับ
Benzema.
เบนเซม่าเอาหลุดเดียว
He's in here.
ยิง
And a goal!
เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์
one nil here.
เรอัลมาดริดขึ้นนำบาร์เซโลนาจากคาริมเบนเซม่า มาดีใจกับ แฟนๆจังหวะนี้ครับ
Well, just watch this again. A change of pace, change of direction, and a decent finish.
พลิกมาหลุดเลยฮะ
That's a very good goal.
ซัด เข้าไป เรียบร้อย เซฟไม่ไหวครับแต่สเตเกน อันเชลอตติเนี่ยดีใจเลย บาร์เซโลนาครับเคลียร์ ต่อ
And Barca get the ball moving once more. How will they react?
โดนแย่งแล้วครับโทนี่โคสตัดมา เบนเซม่าอีกแล้ว โดน แย่งแล้วครับ
Creative look about this, but it fizzles out thanks to that piece of defending.
บา ซ่าขึ้นมา ส่งกลับไปก่อน ที่ปิเก้
Pedri.
เปดี้ โยนไม่ให้ ปิเก้
Now here's Piqué.
ให้ปิเก้อยู่
Sergio Busquets.
บูตเกต เดจอง โดโดนเวเนซิอุส
Won it back.
เวเน ซิอุสครับ
And room now out on the flank.
เอาแล้ว มาแล้วครับ มาให้
Benzema
เบนเซม่าโอ้ โหติดครับ
able to get a body in the way.
อันเชต้องปลุกเล้าอะ ห้ามประมาท ไม่มีมุมยิงแล้วฮะจังหวะนี้ เป็นลูกเตะมุมของมาดริด อาราบาครับจะเตะมุมเข้ามา เปิดเข้า มาครับ
Now sending it in.
อืม แต่เตเก้นนะ
Not quite the corner he had in mind.
รับไป ได้
Goalkeeper has it.
ให้บุตเกต เปียดี้ เตจองตาโอเล่ครับ
Adama.
โอ้โห ตาโอเล่ อา เอา บาซาคุมได้ครับตอนนี้
Sergio Busquets. Aubameyang.
โอบาเมยองเป ดี้
Difficult to stop him.
โอบาเมยอง เสียบอล ครับเอาครับมาดริด
And let's give credit to the defending.
บุกเร็วไหมฮะ เอาครับ
Modric.
มาที่โมดิตเอา บอลมาหาโรดิโก้ อยู่
Running room in the wide position.
ค่อยๆเข้าไปครับ ไปโอ้โห โรดิโก้
No hiding from the fact that they really should have extended their lead.
ครับ ไม้ตรง กรอบ
Well, that was a poor miss. Could they come to regret that?
ออกไปครับอย่างไม่ได้ลุ้นเลย เจ้าตัวถึงกระเซ็งฮะ เป็นลูกเตะจากปากประตูของบาซ่าครับ แต่สเตเกน เปิดยาวเข้ามากลางสนาม เปดี้มาที่โอบาเมยอง
Casemiro, his pass gobbled up.
ตาโอเล่ อันเวส อันเวส ตาโอเล่
Adama.
เดจอง
On to De Jong. Sergio Busquets.
อยู่หน้าโอ้ติด ครับโอ้ย
Foiling his opponent completely.
มาดริดเคียวอ่อนโอ้ย
Well, those stats show us that Real Madrid haven't had that much of the ball, but that won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers to finish.
มา ที่มาดริดต่อฮะ เป็นเซ มาครับ มาที่โมดิตครับ โมดิตยิงเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์นะ
Oh, hang on, Stuart, look at this. To really bolster things forward.
หนีห่างบาร์เซโลนาไปแล้ว จากลูก้าโมดริช
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
จังหวะนี้ครับ
It's so hard to defend against, and the finish is just as good.
ซัด ไปอื อ
That's an excellent goal.
มุมซ้าย แต่สเตเกนครับไม่ทัน ชาบีนี่โอ้เซ็งเลยฮะ
So two nil now.
บาซ่าครับมาที่โอบาเมยองเปดี้ เปดี้ให้โอบาเมยอง
Pedri.
มาที่เปดี้อีกแล้ว แล้วก็ เอาออก
And the goal kick is the outcome.
ไปครับ
Well, Pierre-Emerick Aubameyang sets very high standards for himself, Stuart, but he's dipped below those standards in this match.
Well, Derek, he's usually so clever around the edge of the box, but today he just hasn't shown that. As the touch map shows us, he hasn't had enough touches in these key areas.
เมื่อกี้เป็น ข้อมูลของ โอบาเมยองในเกมนี้นะ ดูไม่ทัน <laughs> ต่อครับมิลิเตา เอาเสียบอลเลย
Right intervention.
เปดี้ โอบาเมยอง
Takes it on.
ยิงโอ้ยเซฟครับ
Tremendous reflexes. Thibaut Courtois.
ทีโบกุ๊กตัว ไม่เสียประตูฮะ จังหวะนี้ครับ บินมาเลย เป็นลูกเตะมุมของบาร์เซโลนา เดปายครับ จะเปิดเตะมุมเข้ามา
So the corner played into the box.
โดนมา ทีโบกุ๊กตัว รับไว้ได้
Goalkeeper's ball, it was always going to be that way.
เอา มีเล่นอย่างนี้ครับทีโบ โทนี่โค้ด เมนดี้ เมนดี้ไปแล้วครับ อย่างกับปีก
Room to roam for the Merengues here.
โอ้ โห แล้วทำอะไรครับ เอาเปิดเข้ามา
Pulls it back.
ยิงเรียบร้อยเฉยเลย โอ้โห
Magnificent display. It's such a one-sided contest here.
สังงั้น นะ โอ้ เวเนซิอุสจูเนียร์
Well, let's have another look at this, as he does really well to pick the right pass here, and then the finish is fairly simple in the end.
เกิด อะไรขึ้น จังหวะ นี้โอเหมือน บอล บอลออกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
That's a good goal.
ไม่รู้อะ แต่ได้ประตูแล้วนะ สามศูนย์ ครับ เรอัลมาดริด ชาบีนี่ หัวร้อนเลย ลูกทีมเล่นอย่างนี้
Blistering first half display, and just look at that score.
โดนตัดแล้วบาซ่ามาที่โทนี่โค้ดอีก เบนเซม่าโอ้โหมาอีกแล้วครับเวเนซิอุสจู
Benzema. Vinicius Junior, he's in behind.
เนียร์ ยึกยักแล้วก็ซัดเรียบร้อยโอ้โห
Such a complete performance.
สี่ศูนย์ ครับ
Four in front now.
ครึ่งแรกเท่านั้น โอ้ หนีห่างไปไกลแล้ว เจ้าถิ่น บาร์ เซโลนาครับ
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
เริ่มแย่
But you do have to ask questions of the keeper. Could he have done better here?
โอ้โหมุมแคบ
I think so. You can't be beaten at your near post like that.
โอ้โห บาร์เซโลนาครับจะทำยังไง
A lopsided contest, four nil.
อยู่ที่เปดี้ครับบอล
So two minutes of stoppage time to be added on.
แล้วก็ โดนโอ้โห
A very good tackle.
โดนแย่งมาอีก โรดิโก้ ลูกาโมดิช เบนเซม่าโอ้โหมาที่โรดิโก้ครับ
Benzema. Promising,
ยังไงต่อ
well, it could be on for him here.
ไปให้ใครโอ้ยโดน
And clears it out of harm's way.
สกัดไปก่อน หมดเวลาครับ
And that is that half time here in the Spanish capital.
เรอัล มาดริด นำบาร์เซโลนาอยู่สี่ประตูต่อศูนย์
You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
คนนี้ ครับยิงลูกที่ สี่
Well, it's been an incredible performance from him.
เอ้ยยิง สองลูกไปแล้วอะ
Clearly the difference between the two sides. Obviously the goals, but his movement too.
ยิงนาทีที่สี่สิบ เอ็ดแล้วก็สี่ สิบสี่ฮะเวเนซิอุส
He's causing the backline all sorts of headaches.
จูเนียร์
He'll no doubt be desperate to grab the hat-trick now.
นาทีที่ สามสิบ สามนี่ลูก้าโมดิช แล้วก็นาทีที่สิบห้านี่คาริมเบนเซม่า
A match to look forward to. Barcelona kick off.
มาดูไฮไลท์ครับครึ่งแรก อันนี้นาทีที่แปด บาร์เซโลนายิงไม่ตรงกรอบ ครับเปดี้
Well, he missed the target and then some. Wide it went.
ไม่ได้ลุ้น นาทีที่สิบห้าครับ
Course. Benzema.
ประตูแรกของมาดริด
And a goal! Now they've broken through. one nil here. Benzema.
นาทีที่ยี่สิบ เอ็ด
And able to get a body in the way.
อันนี้ติดครับ นาทีที่ยี่สิบแปด โรดิโก้ฮะ ไม่ตรง
No hiding from the fact that they really should have extended their lead.
กรอบ
Well, that was a poor miss. Could they come to regret that?
นาทีที่สามสิบสาม ลูก้าโมดิช ครับ
Oh, hang on, Stuart, look at this.
ซัดไปทางซ้ายอะ ไม่ไหวก็แต่ส
And a goal to really bolster things for them.
เตเกน
Two in front.
นาทีที่สามสิบเจ็ด
Takes it on.
โอบาเมยองครับ
Tremendous reflexes, Thibaut Courtois.
ติดเซฟของกูตัว นาทีที่สี่สิบเอ็ด
Pulls it back.
เวเนซิอุสจูเนียร์
And a goal! What a magnificent display! It's such a one-sided contest here.
แล้วก็ประตูที่สี่ฮะ
Vinicius Junior, he's in behind.
คน เดิมเวเนซิอุส
In it goes!
ซัดเข้าไป
Such a complete performance.
มุมแคบ
Four in front now.
การครองบอลครับ มาดริดห้าสิบเอ็ด บาร์เซโลนาสี่สิบเก้า ช็อตนี่ มาดริดหกครับ บาร์เซโลนาสาม โอกาสหกครั้งนี่ ได้สี่ประตูฮะโอ้โห ไม่ธรรมดา ครึ่งหลังครับมาดริดเคลียร์บ้างครับ อ่า
Well, the ball moving again, and Real very much in charge of this one.
มาที่ โทนี่โค้ด ลูก้าโมดิช กลับมาให้คาเซมิโร่ โทนี่โค้ด
Toni Kroos.
มาที่เมนดี้
Mendy.
โทนี่ โค้ดครับ
This is Kroos.
ต่อมาที่เบนเซม่าอีกแล้วครับ มาที่เวนิ ซิอุส
Vinicius Junior.
เอาเหมือนล้ำ หน้าครับ
And that is offside.
ล้ำมาประมาณขาหนึ่ง พลาดไป เป็นฟรีคิกของบาซ่าครับ มาที่ปิเก้ มาที่ อเวส บุตเกต
Sergio Busquets.
เลี้ยงผ่านไปเลยครับ เอาโอ้โหยังได้อยู่โอ้โห
Destined to run all the way through to the keeper.
ลึกไปครับ เข้ามือกู้ตัว โยนมาให้โรดิโก้ คาเซมิโร่ เบนเซม่า เอา
Oh, he's given it away.
ติดครับ ติดอันเวส มาที่ อาเวส โอบาเมยอง
Aubameyang.
บุสเกต
Pedri.
เปดี้ เราก็โดนตัด ยังเก็บได้ครับ เดปาย
Has a go.
โอ้ยติดครับจะซัด
Terrific block.
มาที่เบนเซม่าอีกแล้วครับ
And breaking at pace with Many.
โอ้ติดบาร์เซโลนาครับ
All in all, a broken counter-attack.
เหมือนรับดีขึ้นนะ
Oh, great play. Well, he's thwarted him almost effortlessly.
ตอนนี้เอาเสียบอลให้คาเซมิโร่ บอลมาหามาดริดอีก โรดิโก้
Rodrigo. And space here on the flank.
บาสเกต บาสเกต เปิดมา
How about the cross? The textbook interception.
โอ้ยเคลียร์ได้ครับ
Well, clattered away.
ลงมาทันนะ บอลยังอยู่กับมาดริดเรา เสียบอลแล้ว
He made it look simple, really.
ไปที่เดปาย กลับให้เปดี้
Pedri. And Aubameyang now.
ตั้งตั้งตั้งหลักก่อนครับบาซ่า โอบา เมยองครับ
Running with the ball confidently.
ค่อยๆเข้ามา
And ultimately up a cul-de-sac.
โดน ตัดเลยฮะ เข้าไม่ถึงประตูเอาบาซ่าก็ตัดคืน
thirty minutes left for play.
อยู่ที่ตาโอเร่ อาเวส
Might be able to produce from this position.
บุตเกต
Strength and control, a big part of his game.
เสียบอลครับ อยู่ที่มาดริดแล้วตอนนี้โทนี่โค้ด
Effective challenge. The conditions look pretty good for the counter-attack.
ลูก้า โมดิช โมดิชทำไงครับ ให้กาเซมิโร่เอาหลุดหลุดไหมเนี่ยหลุดเดียวครับโอ้ยยิงดีดโอ้
Casemiro. Still a chance.
ซ้ำเรียบร้อยครับห้าประตูต่อศูนย์
But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
ลูก้า โมดิช โอ้ย
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
จังหวะนี้ครับกาเซมิโร่ยิงไปติด
A bit unlucky, really.
โมดิชมาซ้ำอะ ไม่เหลือซาก ซัดเข้าไปเรียบๆ ห้าลูกไปแล้วครับ ชาวี กระตุ้นไม่ออกแล้ว
My goodness, it's so one-sided. five nil in this match.
บอลอยู่ที่เปดี้ เอลกาซิโก้ครั้งนี้นี่โอ้ โห
Well-timed tackle.
จะเป็นชัยชนะของมาดริด หรือเปล่าวะ
Rodrigo. And providing width.
โอกาสสูงมาก
A chance to whip it in.
เปิดมาครับมงโอ้โห ติด
Not cleared away properly.
บอลอยู่ที่ โดนตัดแล้วครับอยู่ที่กาเซมิโร่
Will it happen for them?
โรดิโก้เปิดมาโดนสกัด ทิ้ง
And clears the danger. Benzema.
อยู่ที่เบนเซม่า
The ball with Lucas Vazquez.
บาสเกตครับกองหลังขึ้นมาเติมเลยเปิดเข้ามาโดน
Succeeded in getting his fist to it.
ปัด ออกครับ เริ่มละซ้ำแล้ว เจ้าถิ่นเอ้ยทีมเยือน
Depay.
ตั้งหลักก่อนครับ เปดี้
Pedri.
เดปาย
Aubameyang.
บุตเกต
Sergio Busquets.
เดจอง บุตเกต ให้เปดี้
Pedri. Depay.
เกมลุกบาซ่าหายไปเลยฮะ
And making the run to the inside.
เดจอง
And return to Aubameyang.
อยู่ที่เดยอง ซัด
Firing it towards goal.
โอ้ ชนคานครับ โอ้โห
Crossbar got in the way.
เกือบไล่ขึ้นมาครับ ยังไม่ได้ มาดริดจะสวน เอาแล้วครับ
Rodrigo.
โรดิโก้ โดน
Well, Barca have the ball once more.
ปิเก ตัดมาให้ เดยอง
Adama.
เอาเวส เดยอง
On to De Jong. Pierre-Emerick Aubameyang.
เอารับขึ้นมาชุดนี้จะได้เปล่า
It needs an accurate cross.
โดนแย่งอีกแล้วครับ
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
เอาบอลออกครับ เป็น บอลทุ่มของบาซ่า จะเปลี่ยนตัวครับบา
So deciding to make a personnel change at this juncture.
ซ่า ถอดดา เอ้ยตาโอเล่ออกส่งตอเลสเข้ามา เฟรานตอเลส เปลี่ยนสองคนเลยครับ เอากาบี้เข้ามาถอดเปดี้ออก
Pierre-Emerick Aubameyang. Well, he's given us away.
โอ้ยเอาเคลียร์ออกก็มาดริดเกือบ อยู่ที่โรดิโก้
Benzema.
เอาเบนเซม่าครับ
Clear foul, but a Real Madrid advantage.
เอา ล้มไปแล้วครับโอ้โห
Well, it wasn't much of an advantage in the end,
ฟาวล์ ผู้ตัดสินต้องมา
and he's retrospectively awarded the free kick.
คุยฮะ
Well, the referee letting him know any more like that and he will go into the book, Stuart.
จะเป็น ฟรีคิกของ เรอัลมาดริด
Yeah, he knows he can't commit another foul now.
จังหวะนี้ ครับโอ้โหโดนสไลด์ฮะ ดีไม่โดนใบเหลือง แค่ตักเตือนนะ เป็นฟรีคิกของเรอัลมาดริด มิลิเตา เอาเสียเลยครับโอ้โห
Really good reading of the game to win possession back.
บาซ่าครับ เดปาย รอเพื่อนอยู่ เอาบา
Jordi Alba. Chance to cross.
ติดมาดริด โดน เอา ยังได้เอา
Having won the ball back, they might be able to profit.
เอามัวๆครับกลับมา ที่กู้ตัวโอ้
That's a fairly easy save for any keeper to make.
โห นาทีที่แปดสิบห้าแล้ว บาร์เซ โลนา
Well, Real Madrid fans have enjoyed this. A dominant performance, you've got to say, Stuart.
ต้องแพ้แล้วล่ะ ครับ
Well, the result has never...
Oh, they could be in here, Stuart.
เอาละเบนเซม่า โอ้ย ทำอะไรครับโอ้
Well, they clear the sack in terms of the attack.
โห บอลออกจากเท้าครับ ไม่ได้ลุ้นลูกที่หกเลย บอลอยู่ที่ปิเก้
De Jong.
เดยองเอา เสียบอลครับ
A very good tackle.
กลับมาที่ มาดริดแล้ว
He's in behind.
เอาครับโมดิชหลุดเดียวโอ้โห ยังไง ครับ
The net is staring him in the face.
แปะ super save ของ
Might still be able to do a bit of damage.
แตเซเกน เอา
Oh, marvellous defending to deny him.
มาแย่ง ได้ครับ เคลียร์ออกก่อน
And the danger is averted.
โอ้โห เอามาดริดครับเสียบอล
And that is that, the end of the game.
หมด เวลา
It goes into the books as a win for Real Madrid.
เรอัล มาดริด
What did you think of their overall performance?
เปิด บ้านเอาชนะ บาร์เซโลนา ไปได้ครับในศึก
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
เอลกลาซิโก
We saw good individual performances.
นี้
We saw their tactics was always threatening,
ห้า ประตู ต่อศูนย์
and they played really well. What a performance that was today.
Well, Luka Modric generally so very creative.
ลูก้าโมดิชครับ
The difficult thing, Stuart, is trying to contain him, as the opposition have discovered.
วันนี้ ยิงสองประตู
Well, I have to say, that was impressive. Not just his goals, but his all-round play. He was excellent.
คาริมเบนเซม่ายิงหนึ่งลูก ส่วนเวเนซิอุสจูเนียร์กับลูก้าโมดิช เบิ้ล กันคนละสอง
Kroos.
มาดูไฮไลท์ครับ
Benzema. And a goal!
ลูกแรกของมาดริด
Now they've broken through. one nil here.
เบนเซม่า
No hiding from the fact that they really should have extended their lead.
ไม่ตรง กรอบครับลูก นี้ โรดิโก้
Well, that was a poor miss. Could they come to regret that?
นาทีที่สามสามครับ
Oh, hang on, Stuart, look at this.
ลูกที่สองของมาดริด
And a goal to really bolster things for them.
ลูก้าโม ดิช
Two in front.
นาทีที่สามเจ็ด
Takes it on.
โอบาเมยอง
Tremendous reflexes.
ซัดมาติดเซฟ
Thibaut Courtois.
กูตัว นาทีที่สี่สิบเอ็ดครับเหมือนบอลออกไปแล้วนะแต่ผู้ตัดสินไม่เห็น
And a goal!
เวนิซิอุสครับ
What a magnificent display! It's such a one-sided contest here.
ยิงลูกสามให้มาดริด นาทีที่สี่สิบสี่
Vinicius Junior, he's in behind.
คนเดิมครับเวเนซิอุส
In it goes!
ซัดลูกสี่ไป
Such a complete performance. Four in front now. Casemiro.
กาเซมิโร่ครับ
Still a chance.
ยิงมาติดเซฟ โมดิชซ้ำเข้าไปครับ
And second time around, he scores.
ลูกที่ห้าของมาดริด
But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
และลูกที่สองของ ลูก้าโมดิช ครับ ชาบีต้องไปทำการบ้านมาอีกเยอะเลย